อยากมีคลิปแต่ไม่รู้จะทำยังไง ไปดูกันเลยครับ ตื่นเช้ามาวันหนึ่งเจียนก็มีโอกาสไปรูดฟีดของ Facebook ของเพื่อนๆนะครับ ก็เห็นว่าเฮ้ยเพื่อนๆเนี่ยก็ ทำคลิปพูดจาหน้ากล้องพูดไลฟ์สด เจียนก็เลยคิดขึ้นได้ปิ๊งวาร์ปขึ้นมา ก็เลยโทรไปหาเพื่อนนะครับ ว่าถามจริงอยากจะมีคลิปไหมอยากทำคลิปเป็นไหม เจียนก็เลยถามไปสองข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตัวเราคือปัญหาหรือ เรามีปัญหา คำว่าตัวเรามีปัญหาคืออะไรครับ มันจะนำไปสู่การแก้ปัญหา คือไม่กล้ากลัวโน่นนี่นั่น อันเนี้ยจะต้องไปแก้ที่ mindset ข้อที่สองครับ ถ้าเรามีปัญหาอันเนี้ยแก้ง่ายเลยที่เรียกแก้ที่ภายนอกเมื่อสักครู่แก้ที่ภายใน แก้ภายนอกคือผมก็เลยถามว่า แล้วอะไรคือปัญหาที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ เธอก็ตอบว่า เธอจะต้องเดินทางออกไปข้างนอก ถ้าอยู่ที่บ้าน เธอไม่รู้จะถ่ายอะไร โอ้โห ง่ายมากเลยครับ วิธีการแก้ครับ เราก็ถ่ายที่บ้านสิครับ สภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดหรือที่พร้อมที่สุด คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดครับ ตื่นเช้ามาเจียนก็ทำเหมือนเดิมครับ เจียนไปไถฟีดใน Facebook ของเขาดู
โฆษณาเข้าแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็คงจะไม่รู้นะครับว่าสิ่งรอบตัวนั่นแหละครับ สามารถเอามาทำคลิปได้
หลังจากที่เจียนสัมภาษณ์และ research ข้อมูลเรียบร้อยเจียนก็เอามานั่งวางแผนเขียนสคริปต์ซ้ายขวาหน้าหลังนู่นนี่นั่นนะครับ
แล้วเจียนก็ย้ายมุมกล้องมาตำแหน่งนี้ครับ เพื่อให้เห็นวิธีการหรือแอคต่างๆ ตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้จนมาถึงตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเจียนก็ไปกดหยุดบันทึกครับ อนิจจังวัฏสังขาราไม่เกี่ยวครับ ทุกๆปัญหามันเริ่มต้นจากปัจจุบันครับ เพราะนั้นก่อนจะมีปัญหาหรือก่อนที่มันจะมา มันจะมีอนาคตใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ ก่อนมาคืออนาคต อันนี้ปัจจุบัน นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็คืออดีต เอาตัวปัจจุบันนะครับ เป็นศูนย์กลาง เมื่อสักครู่เพื่อนเจียนนะครับ ยืนอยู่บนดาดฟ้า แล้วก็ยืนมองรถป๊อกๆใช่ไหมครับ เมื่อรถป๊อกๆมันมีอนาคต แสดงว่าอะไรครับ เรายืนที่ปัจจุบัน แล้วมันจะไปสู่ เรายืนที่ปัจจุบัน แล้วมันจะไปสู่อนาคต และมันมาจากไหนมันมาจากอดีต แสดงว่าอะไรครับ นี่ครับ โมเดลของการถ่ายวันนี้ที่เราจะถ่ายคลิปนี้ ถามว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนครับ ถอยหลังไปหาอดีตครับปึ้ม เป็นปัจจุบัน ก็ไปยืนรอถ่ายรถป๊อกๆมันเริ่มเดินทางเข้ามา จนถึงมาถึงหน้าบ้านเรา และออกจากหน้าบ้านเราไป ตรงนี้เป็นอันเสร็จสิ้น แค่นี้ครับ คือ scope scale หรือว่าทั้งหมดของภาพที่เราต้องการนำเสนอ และเจ้าสิ่งนี้คือสมมุติของรถป๊อกป๊อกเราไปดูกันเลยครับทำยังไง ตามสคริปต์เลยนะครับ เรายืนอยู่ที่ปัจจุบัน เราจะไปถ่ายอดีตครับ ไปดูกันเลยครับ อดีตคือตรงไหน
เช่นเคยครับก็เราได้สคริปต์เราก็วางกล้องนะครับแล้วก็วิ่งมาซ้อมมา test นะครับให้เข้าปากนะครับว่าเราจะพูดแบบไหนทำยังไงนะครับยืนยังไงแบบไหนและเข้าเฟรมไหมและนี่คือวิดีโอที่ได้จากการวางแผน
และจุดนี้แหละครับคืออดีตของปัจจุบัน ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้น อีกไม่นานนักจะมีรถป๊อกป๊อกเลี้ยงมา แล้วก็เดินตัดไป ป๊อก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 ไล่แล้วไล่แล้วจ้า ขายผ้าบาเลี้ยว ป๊อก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 ไล่แล้วไล่และนั่นหมายความว่า เราได้ภาพของอนาคตเฮ้ยไม่ใช่สิเราได้ภาพของก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นปัจจุบันเพราะเราถอยหลังไปหาอดีต แสดงว่าอดีตเป็นปัจจุบันนั่นหมายความว่าเราได้ภาพของอดีตที่เป็นปัจจุบันก็คือก่อนที่จะมาถึงตัวเรางงไหมครับ นั่นก็หมายความว่าเราได้ภาพในอดีตที่จะมาถึงปัจจุบันก็คือรถป๊อกป๊อกเข้ามาในเหตุการณ์ที่เราอยู่อยู่หน้าบ้าน จากประสบการณ์ของเจียนที่ผ่านมาสิ่งที่เราอยากถ่ายไม่ได้มีทฤษฎีไม่ได้มีแบบแผนไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ได้มีมาตรฐานอะไรเพียงแต่แค่เรารู้สึกครับถ้าอยากถ่ายอะไรเราถ่ายสิ่งนั้นตามความรู้สึกของเราเลยครับไปดูเลยนะครับว่าเจียนจะถ่ายอะไรบ้างที่เราปกป๊อก ลอยเหลียวลอยเหลียวจ้าขายผ้าบาเลียว เราก็จะมากำหนดเหตุการณ์กันว่าเมื่อรถป๊อกป๊อกมาถึงปัจจุบันข้างหลังเราก็จำลองเหตุการณ์ว่าคือของที่อยู่หน้าร้านเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเจียนจะถ่ายอะไร สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าตื่นเต้นคือตื่นเต้นถ้ากล้องส่ายคือกล้องส่ายอย่าไปสนครับพูดติดติดกะเกะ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  ช่างช่างช่างมันครับเพราะนี่คือเรากำลัง test ตัวเองหรือเราฝึกฝนตัวเองฝึกฝืนตัวเองเพื่อให้เกิดความชำนาญคลิปแรกของแต่ละคนไม่มีใคร perfect หรอกครับน้อยมากครับ หัดเดินน่ะมันไม่ได้เดินมาได้ก่อนหรอกครับหัดเดินมันนั่งมาก่อนก่อนนั่งมันนอนมาก่อนก่อนที่มันจะนอนมันออกจากท้องแม่มาก่อนครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆเราไปลุยกันเลยครับโอ้โห คุณป้า ทำอะไรอะครับ
ทำกับข้าว
ข้าวโหกับข้าวนี่มีกี่อย่างครับคุณป้า
หลายอย่าง
มีอะไรบ้างอะฮะ
หลายอย่างมากเลย ดูดูดู
เท่าที่ผมเห็นนี่ก็จะมีแกงส้มนะครับอันนี้ก็รอทำก็คือหน่อไม้แล้วก็ไก่อันนี้กะทิคุณป้าทำอะไรอะครับ
หนังหมู
ผัดหนังหมูอ๋อผัดหนังหมูนะครับและนี่ก็ยำวุ้นเส้นนะครับ
เส้น
ผัดวุ้นเส้นไม่ใช่ยำวุ้นเส้นนะครับนี่ก็จะเป็นถ้าเดาไม่ผิดก็จะเป็นขาไก่นะครับนี่เป็นเนื้อขาไก่เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆที่เจียนถ่าย เจียนก็ตวัดกล้องไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยถามไปเรื่อยอยากรู้อะไรอ่ะเราก็ถามจะติดขัดอึดอัดอย่าไปสนใจครับเพราะมันเป็นงานของเราจำไว้เสมอครับงานของเราที่เราถ่ายคนที่จะชอบเป็นคนแรกคือตัวเราครับแล้วเราก็เอาไปโพสต์เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปเอ๊ะยังไม่จบสิมันยังมีซีนของฉากที่รถจะต้องออกจากปัจจุบันไปโอเคไหมครับเราไปดูกันเลยครับ
ภาพที่เราใช้จริงอยู่ขนาดนี้ก็คือวางมุมกล้องนะ
ป้าฉันไปก่อนนะ
เราคือกล้องกล้องคือเรา
ป๋องแปงป๋องแปงป๋องแปงไล่เหลียว ก็เพียงแค่นี้ครับ ปัจจุบันเรายืนอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้คืออดีต ถัดไปเป็นอนาคต เราอ่ะก็แค่ไปถ่ายตอนที่มันเริ่มต้น เริ่มต้นก็คืออดีตนั่นเองครับแล้วก็มาปัจจุบัน แล้วก็ไปสู่อนาคตอนาคตเราไปดูก็คือถ่ายเนี้ยรถมันออกไปเป็นอนาคตแล้วครับโอเคไหมครับสวัสดีครับเอาละครับ จนถึงตอนนี้ เป็นจุดที่หลายคนน่ะ ขี้หดตดหายมากเลยครับผมก็เคยเป็นมาก่อนผมเป็นคนที่ทำละครนะครับถ่ายมาจะตั้งสิบห้าปีในชีวิตจริงผมอ่ะถ่ายถ่ายผมเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับผมถ่ายอย่างเดียวผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งซึ่งมัน พลาดมากๆเลยในชีวิตผมนะครับก็คือเรื่องของการตัดต่อ เราก็จะนำ footage สิ่งที่เราถ่ายเป็นคลิปๆนั่นแหละครับเอามา เป็นตัวตัดต่อเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัดต่อจะตัดต่อ footage มันเรียกว่า footage ไม่รู้มันเรียกว่าทำไมต้อง footage แต่มันเรียกว่า footage เราก็เลยต้องทับศัพท์ว่า footage ก็คือเอาคลิปแต่ละคลิปนะครับมาต่อเรียงกัน แล้วก็จะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็รวบมันเข้าด้วยกันจนกลายเป็นหนึ่งเรื่องเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำครับอ้อเราใช้ CapCut นะครับอย่าเพิ่งกลัวครับเพราะเจียนอยู่นี่ปัญหาของคุณคืองานของเจียนโอเคไหมครับ
หลังจากที่เราได้วิดีโอที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับเราก็มาตรวจ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเลขตรวจ footage ตัดหัวคลิปเรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยเราก็จะมากดที่มุมขวาบนเนี่ยครับ ปึ๊บ ก็กำลังส่งออกครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับว่างานจะเสียหายตรงไหนเรากลับมาแก้ไขใหม่ได้เสมอนะครับ เราก็รอไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาแบบนี้ครับ โบ๊ะ เราก็สามารถไป แชร์ไว้จุดต่างๆได้ตามที่ต้องการแต่ส่วนมากเจียนไม่ค่อยแชร์เลยทันทีเจียนจะมาตรวจนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ งานเราก็จะอยู่ใน list รายชื่อซึ่งสามารถแก้ไขได้อยู่ตลอดโดย CapCut ครับ